สวัสดีนักเดินทางทุกท่านครับ แล้ววันนี้เราอยู่ด้วยกันกับคอนเทนต์ 4,700 เพชรฟรีใน patch 2.7 ครึ่งแรก สายฟรีไม่ควรพลาดจะมีอะไรกันบ้าง เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับผม อันดับแรกครับผมผมจะเริ่มจากกิจกรรมหลักก่อนครับ ซึ่งกิจกรรมหลักของเราเนี่ย Palace Trail ครับผม ซึ่งกิจกรรมเนี้ยก็จะมี Primogems แจก มี Crown of Insight แล้วก็จะมีธนูแจกอีกด้วยนะ อีกทั้งยังมีตัวละครให้ทดลองเล่นกันอีกด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเย่หลันสามารถทดลองเล่นได้นะครับทุกคน ซึ่งกิจกรรมนี้จะเริ่มตั้งแต่หลังจากที่อัปเดต patch 2.7 เป็นต้นไปครับ แล้วก็สิ้นสุดวันที่ 20 มิถุนายนครับผม ซึ่งจะต้องมี rank ผจญภัย 28 ขึ้นไปนะ จึงจะสามารถทำได้ แล้วก็จะต้องเสร็จ Archon Quest หรือว่า quest เนื้อเรื่อง Chapter ที่ 1 Act ที่ 3 ก่อน จึงจะสามารถเข้าร่วมกิจกรรมนี้ได้จ้า ซึ่งกิจกรรมนี้จะได้รับทั้งสิ้น 1,000 Primogems ครับ กิจกรรมถัดไปครับผม The Almighty Arataki Great and Glorious Drum Along Festival ซึ่งกิจกรรมเนี้ยก็เป็นกิจกรรมตีกลองครับ นอกจาก Primogems แล้วเรายังได้กลองด้วยนะฮะ ซึ่งกิจกรรมนี้จะเริ่มวันที่ 13 มิถุนายน และสิ้นสุดวันที่ 4 กรกฎาคมครับผม โดยจะต้องมี rank ผจญภัย 30 ขึ้นไป และก็ต้องเสร็จ quest ใบอนุญาตจากริโตะก่อนครับ และก็จะต้องเสร็จ quest เนื้อเรื่อง chapter ที่ 2 Act ที่ 1 ก่อนนะครับ จึงจะสามารถเข้าร่วมกิจกรรมนี้ได้ ซึ่งจะได้รับทั้งสิ้น 420 Primogems จ้า ถัดไปครับก็จะเป็น Character Test Run ครับ หรือว่า Test Run ตัวละครนั่นเอง ก็จะมีตัวละคร 2 ตัวด้วยกัน ซึ่งก็คือเย่หลานและก็เซียวครับ ซึ่งก็จะได้ตัวละ 20 Primogems ครับ 2 ตัวเท่ากับ 40 Primogems จ้า ถัดไปครับก็จะเป็น Story Quest ของเย่หลานครับ ก็จะได้ทั้งสิ้น 60 Primogems ครับ ถัดไปก็จะเป็น Daily Login ครับ ซึ่ง Daily Login เนี่ยก็จะได้รับครั้งละ 20 Primogems ครับผม ซึ่งครึ่งแรกครับเราก็จะได้รับทั้งสิ้น 60 Primogems ครับ ประกอบไปด้วยวันที่ 4 11 และก็ 18 ของเดือนมิถุนายนครับ ถัดไปครับก็จะเป็นอัปเดต 2.7 เมื่อ patch อัปเดต 2.7 เนี่ยเขาจะส่ง Primogems เข้ามาในจดหมายนะ เราก็สามารถกดรับได้ง่ายๆเลยไม่มีปัญหาเลยครับอันนี้ ถัดไปครับก็จะเป็น quest รายวันครับผม quest รายวันครับจะได้วันละ 60 Primogems ครับ ระยะเวลา patch รอบนี้จะอยู่ที่ 22 วันฮะ จะยาวนานกว่าปกติ 1 วัน เพราะฉะนั้นจะเป็น 60คูณ22 ครับ เท่ากับ 1,320 Primogems ครับผม ถัดไปก็จะเป็น Abyss สำหรับคนที่ไม่ได้ลง Abyss ก็ไม่ต้องกังวลนะ ผมทำตารางคำนวณแยกเอาไว้ด้านหลังแล้วครับ ครับ Abyss ก็จะมีรีเซ็ตทั้งหมด 2 ครั้งครับ คือรอบวันที่ 1 มิถุนายน และก็รอบวันที่ 16 มิถุนายนครับ ซึ่งครั้งหนึ่งเนี่ยเราจะสามารถลงได้ตั้งแต่ชั้น 9 ถึงชั้น 12 ก็จะได้รับ 600 Primogems ครับผม 600คูณ2เท่ากับ 1,200 Primogems จ้า ถัดไปครับ ร้านค้า Paimon Bargain ครับ หรือว่าร้านค้าของ Paimon นั่นเองครับ ก็จะรีเซ็ตทั้งหมด 1 ครั้งก็คือวันที่ 1 มิถุนายนนั่นเองครับผม ก็จะได้ทั้งหมด 5 Intertwine Phase ด้วยกันครับ ถัดไปครับก็จะเป็นของผู้ที่สนับสนุนเกมครับ ขอบคุณสำหรับผู้ที่สนับสนุนเกมด้วยครับผม ก็จะเป็นพรรายวันครับผม จะได้วันละ 90 Primogems 22 วัน ก็เท่ากับ 90 คูณ 22 เท่ากับ 1,980 Primogems ครับ ถัดไปก็จะเป็น Battle Pass ครับผม ซึ่งในครึ่งแรกเนี่ยก็จะมีระยะเวลาโดยประมาณ 3 สัปดาห์ด้วยกัน ซึ่ง 3 สัปดาห์ผมจะประเมินว่าคุณสามารถทำ Battle Pass ได้เลเวล 30 ขึ้นไป ซึ่งเลเวล 30 เนี่ยก็จะได้ Intertwine Fate หรือว่าเม็ดกาชาสีชมพูทั้งหมด 3 เม็ดด้วยกันครับผม ถัดไปครับก็จะเป็น Checklist ครับผม ซึ่งใน Checklist ก็จะประกอบไปด้วยด้านซ้ายครับ สิ่งที่เราต้องทำทุกวัน ส่วนด้านขวาจะเป็น Occasional ครับผม สามารถ crop แล้วก็สามารถนำไปใช้ได้เลยครับ เพื่อจะได้ไม่พลาด Activities หรือว่า Events ต่างๆ นะลำดับถัดไปครับก็จะเป็นสรุปนะครับครึ่งแรกจะเห็นได้ว่า 4 แหล่งหลักๆ Primo Gem นะจะมาจากพรรายวัน Event Daily Quest Abyss แล้วก็อัปเดต 2.7 ครับ ถัดไปก็จะเป็นสรุปสุดท้ายครับผมจะเห็นได้ว่าสายฟรีเนี่ยจะได้อยู่ที่ 4,700 Primo Gems กันเลยทีเดียว แต่ถ้าไม่ลง Abyss จะอยู่ที่ 3,500 Primo Gem ครับสำหรับ player ที่ทำทุกอย่างเลย ลง Abyss ด้วย เติมพรรายวันด้วย ก็จะได้อยู่ที่ 6,680 Primo Gem ครับผม ส่วนตารางด้านล่างผมจะสรุปทุกสายเลยให้อยู่ในรูปของ rolls นะ สายฟรีได้อยู่ที่ 34 roll ครับ แต่ถ้าสายฟรีไม่ลง Abyss เนี่ย 26 roll นะ แล้วก็เติมพรรายวันอย่างเดียวจะได้ 46 roll แต่ถ้าคุณทำทุกอย่างเลย เติมพรรายวันด้วยลง Abyss ด้วยเติม Battle Pass ด้วยจะได้ 49 rolls กันเลยทีเดียวครับผม ครับก็เป็นอันว่าจบกันไปครับสำหรับคนที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับใครที่จะกดเย่หลันเนี่ยก็ขอให้โชคดีครับผมได้เย่หลันมาใน 10 rolls ไม่หลุด rate ก็สุดท้ายนี้ผมก็คงจะต้องขอลาไปก่อนขอขอบพระคุณทุกท่านมากครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะ บ๊ายบายจ้า